จะพาเพื่อนๆมาทดลองไอ้เจ้ามอเตอร์มหัศจรรย์นี้นะครับ มันเป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ มันของบอสนะครับผม รุ่นมันคือ 1BS 6530 BAD นะ กระแสกินกระแสไฟ 220 ถึง 240 โวลต์ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ กำลังวัตต์ 526 วัตต์นะครับ และรอบมันนะ โอ้ ตั้งเท่าไหร่วะเนี่ย 16,755 รอบต่อวินาที โอ้ ต่อนาทีนะ ต่อนาทีหรือเปล่านะ มินิทเนาะ น่าจะใช่เนาะ แล้วก็กำลัง 2.4 แอมป์นะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะ รอบสูงมากนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า ไอ้เจ้าเนี้ยมันผลิตกระแสไฟฟ้าได้จริงหรือไม่นะครับนะ โดยผมจะทำการเอามิเตอร์วัดที่ไอ้ขาไฟเข้ามันนี่แหละ มันมีไฟออกสามเส้น เข้าสามเส้นครับผม เวลามันป้อนเข้าไปนะ มันมีสามเฟสนะ นี่มาที่ขั้วนี้เนี่ย สีส้มเนี่ย โดยการเอามิเตอร์เนี่ยมาจิ้ม ขาใดก็ได้ ขาสักสองขานะ ทดลองแค่สอง เดี๋ยวเราเสียบเข้านี้ เพื่อทำการวัดดู ผมจะตั้งแค่อ่อนๆนะ แค่ 10 โวลต์ AC นะ ลองเอามือหมุนนี่ดูนะ หมุนสักรอบหนึ่งนี้นะ หมุนดูที่ว่ามัน หมุนปื๊ดงี้ดูที่ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะ เอาไปจับที่มิเตอร์นะ แล้วหมุนดูนะครับผม โอ้ หมุนหนึ่งรอบนี่ขึ้นไป 10 โวลต์ AC เลย เนี่ย หมุนหนึ่งรอบนี่นะ เนี่ย หมุนปื๊ดเดียวนี่นะ ขึ้นไป 10 AC เลยเนี่ย โอ้ แรง ใช้ได้เลย เนี่ย อ๋อ มันเป็นกระแสไฟฟ้าได้สบายเลยเนี่ย นี่เราไปนำไปต่อยอดได้มากมายนะ เอาไปติดกับ ทำเป็นเครื่องปั่นไฟ เพื่อชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้นะครับ เอาไปใส่กับมอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรก็ได้เนี่ยนะ เพื่อปั่นไฟนะ หรือจะเอาไปใส่กังหันลมก็ได้เลยเนี่ย เราทำ เอาไปตั้งไว้ที่สูงนะ แล้วก็ต่อสายลงมาเนี่ย มันต่อมาสามเส้นก็ได้ หรือสองเส้นก็ได้ มันก็จะเป็น มาแปลงเป็นไฟชาร์จแบตเตอรี่ได้สบายเลย โอ้ ต่อยอดได้มากมายครับเนี่ย สุดยอดเลยนะ มอเตอร์สุดยอดเลย มอเตอร์มหัศจรรย์ครับเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะที่รับชมครับผม